เล่นเกมดีกว่า นี่เอากระเป๋าตังค์ลูกมาหน่อยนะ แป๊บหนึ่งแม่ขอยืมตังค์สักประมาณยี่สิบเงินจ๊ะ ได้แม่ อ่ะ นี่ห้าบาทเอาไป ขอบคุณค่ะแม่ ลูกจะกินอะไรหรือเปล่า ไม่อะเอาบรอกโคลีไหม เอาแม่บรอกโคลีเปล่าเหรอ ใช่แม่ล้างก่อน เดี๋ยวลูกค่อยกินนะ ชึบ โอเค อ่ะ เอาไป ขอบคุณมากเลยค่ะแม่อ้ำ เอ๊นี่ลูก เปิดในมือถือมีคนขออิโมจิมาด้วยอ่ะ ให้ลูกทานอิโมจิแครอท ครัวซอง เนื้อ แล้วก็องุ่น องุ่น ไม่ใช่องุ่นเขียวนะ องุ่นม่วงด้วย นี่ลูกมากินเอาสิแม่เนี่ย วางไว้ให้เรียบร้อย ดูนะ แครอท ครัวซอง เนื้อแล้วก็องุ่นจ้ะลูก อ่ะ แค่นี้แหละ ว้าวแม่ น่าทานไปหมดเลย แครอท ครัวซอง เนื้อ และองุ่น มีแต่ของโปรดทั้งนั้น ใช่ใช่ใช่ น่ากินชะมัดเลย พี่จะเอาถุงออกให้หมด ฮึบ ชึบชึบ มันดูน่ากินสุดๆไปเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้การแม่ เอามือถือหนูไปถ่ายรูปให้หน่อยนะสามสองหนึ่งแชะทะทะ ไหนขอดูหน่อย ว้าวแม่มัน Amazing มาก เฮ้ย Amazing มากเลยเหรอลูก หนูต้องเอาของเนี่ยไปแบ่งเพื่อนบ้างแล้วแหละ นี่น้องไป เราไปบ้านเพื่อนกันเถอะ ไปกันเลย เออ รีบกลับด้วยนะลูก จ้า ทำไมลูกไปกินที่บ้าน แม่กะจะมากินครัวซองด้วยกัน โอ้ย ไปซื้อที่ปั๊มน้ำมันใหม่ก็ได้ มาแล้ว กระโดดข้ามรั้วมาบ้านนี่เลยเนี่ย มาแล้วพี่นิชาทิก้าน่าจะไปหาโรซ่าเลย รอด้วยสิ พี่ต่างหากต้องรอทิก้า เร็ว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 โอ้ย มีคนมานี่นา นั้นไปดูดีกว่าว่าใครนะ เอ้า หวัดดีจ้านิชา หวัดดีจ้า มา มาทำอะไรหรือ อ๋อ ฉันมา มีของฝากด้วยนะ มีอะไรเหรอ อยากรู้จังเลยอะ เอ๊ะ เสื้อ อุ๊ย น่ารักมากเลย Thank you นะจ๊ะเพื่อน นี่โรซ่าชิปิตุ๊กตาให้เธอด้วย นี่ ว้า thank you มากเลยนะ ทีก้า ฉันไม่ได้เจอเธอมาตั้งนาน เธอมีของฝากมาให้ฉันด้วย Thank you นะ Thank you very much. You're welcome. <laughs> นี่ บ้านเธอมีรูปโลกด้วยเหรอ สุดเท่ นี่ ถ้าเธออยากได้เธอก็เอาไปเลยนะ Thank you ฉันจะหาแอฟริกา หาประเทศไทยด้วย หาอินเดีย หาอินโด หามาเล หาไชน่าจึ๊บ หมุนหมุนหมุนสนุกมากเลย <laughs> นี่ฉันจะมากินอาหารอิโมจิบ้านเธอด้วยล่ะ จริงเหรอ นี่มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ฉันจะเอาตั้งแต่แรกเลยนะ แครอท น่ากินชะมัดเลย อืม ต่อไปคุซอง อืม กรอบ เนื้อนุ่ม กรอบนอก เละใน เอ๊ะกรอบนอกนุ่มในฝุดๆ นี่ แป๊บนึงนะ เธอ เดี๋ยวฉันไปเอาจานมาให้ ขอบใจนะพี่ชา ว้าว Amazing สุด อ้ำอืม เนื้อก็นุ่ม นุ่มแบบไม่มันด้วย มากินองุ่นบ้าง อ้ำเป็นพวงเลย อร่อยสดชื่นดีแท้ เดี๋ยวฉันทำอาหารให้กินนะ ไม่ต้องหรอกฉันกินแค่นั้นฉันก็จะอิ่มแล้วนะเธอ ฉันว่าเธอคงไม่อิ่มหรอกอะ ฉันเอาน้ำเปล่าให้ด้วย อย่างน้อยเป็นค่าตอบแทนที่เธอให้เสื้อฉัน เอาไปเมนูโปรดฉันตั้งใจทำมาด้วยนะ ขอบใจมากเลยนะ You're welcome. อืม ฮ่า อร่อย ฉันจะไปลองชุดดีกว่า ได้เลย เอ๊ะพี่ชาใส่จะเป็นยังไงนะ <laughs> รู้สึกเท่ดีแท้ นี่เป็นไง สวยแม่ สวยมากเลย <laughs> มันดูน่ารักดีนะเสื้อเนี่ย ใช่ฉันตั้งใจเลือกมาให้เธอเลยล่ะ ขอบใจ เดี๋ยวเสื้อตัวนี้ฉันคงเอาไปซักเลย ชึบ นี่โรซ่าอยากมาแช่น้ำไหม ไม่ค่ะ โอเค โอ้ย เล่นแล้วรู้สึกสนุกสนุก นั้นสำหรับคลิปนี้นิชาขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี่นะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ